สมัยก่อนไม่มี TikTok มันก็ยังน้อยกว่านี้นะพูดตรงๆแล้วขายอย่างเดียวบางทีก็นั่งง่วงนั่งหลับประมาณวันละ1ถังก็ประมาณ50โลก็ตั้งแต่พิษโควิดพิษวิกฤตให้เป็นโอกาสเสาร์อาทิตย์ก็ประมาณ500โลแต่วันธรรมดาก็100-200โลก็โซเชียลช่วยและลูกค้าช่วยน่ารักทุกคนน่ารักช่วยกันแชร์เจ๊ทำเองไม่เป็นบอกกงๆ แต่หน้ากฐินดีค่ะลูกค้าสั่งเยอะเสาร์อาทิตย์ก็ได้ 40-50 ถังได้ต่อวันของพวกนี้เราเก็บไว้ได้พ่อแม่ลูกพี่น้องช่วยกัน มันก็มีพลาดบ้างบางทีก็ไม่พลาดบ้างนะบางครั้งตอนนี้มันมีมาแบบแปลกๆเยอะบางครั้งมาสั่งแต่ไม่มาเอาก็ต้องปล่อยแต่ของเรายังไม่ถึงขั้นเสียหายแต่ว่าเสียเวลาทำใส่ถังตั้งไว้เนี่ยทุกทีจะไม่มีมัดจำถังแต่ตอนนี้ก็ต้องมีเก็บบ้างอย่างน้อยสตาร์ทที่200หรือ500วางมัดจำเพื่อไม่บิดพลิ้วหรือเปลี่ยนแปลงแล้วคนมันก็สารพัดแบบมาเราก็ต้องคัดกรองกันเอาต้องระวังตัวเราเองด้วยอะค่ะ